สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vista ช่องที่อัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวตรงประเด็นและให้ข้อมูลที่คุณไว้ใจได้ ถ้าคุณเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหารถใหม่อย่าลืมกดติดตาม Auto Vista ไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถกระบะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของตลาดไทย และในปี 2025 นี้เขากลับมาใหม่พร้อมอัปเกรดหอลายจุด นั่นก็คือ Isuzu D-Max 2025 Isuzu D-Max เป็นชื่อที่คนไทยคุ้นเคยกันดีและเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศ ไม่ว่าจะใช้งานส่วนตัวหรือเพื่อธุรกิจ D-Max ก็เป็นที่วางใจของผู้ใช้จำนวนมาก และในรุ่นปี 2025 นี้ Isuzu ได้ปรับโฉมใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ D-Max 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง ดุดันแต่ทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลายใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมกว่าเดิมและกันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูทรงพลัง สำหรับบางรุ่นย่อยยังมาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่ขนาดใหญ่ถึง 18 นิ้วดูเท่และลงตัว ใต้ฝากระโปรง Isuzu ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ทนทานและไว้ใจได้ โดยมีให้เลือกทั้งขนาด 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตรทั้ง 2 รุ่นให้กำลังที่ดีเยี่ยม เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและงานหนัก ไม่ว่าจะลากของบรรทุกหรือวิ่งทางไกลก็ทำได้อย่างสบาย เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ ภายในห้องโดยสารก็มีการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมและทันสมัยขึ้น มีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่นั่งสบายมากขึ้น และวัสดุภายในก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงและเรียบหรู เหมาะกับทั้งการใช้งานประจำวันหรือการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยของ D-Max 2025 ก็จัดเต็มมีระบบเบรก ABS พร้อม EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ใช้รถบนถนนในเมืองที่มีความแออัด ในเรื่องของราคานั้น Isuzu D-Max 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 620,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาสูงสุดประมาณ 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกตัวถังแบบไหน เครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ และระบบขับเคลื่อนแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตู 2 ประตู หรือแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Isuzu ก็มีให้เลือกครบทุกความต้องการ สิ่งที่ทำให้ D-Max ได้รับความนิยมเสมาอามา ก็คือความทนทานการบำรุงรักษาง่าย และมูลค่าขายต่อที่ดีไม่ว่าคุณจะซื้อเพื่อใช้งานส่วนตัว ทำธุรกิจหรือซื้อให้ครอบครัวก็มั่นใจได้ว่า D-Max จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่คุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายไป ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Isuzu D-Max 2025 จากช่อง Auto Vista ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vista ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรถยนต์รุ่นต่อไปที่จะมาอัปเดตให้คุณก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ